สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนโยกเบาๆ แล้วก็ขับรถเล่นริมชายหาด เปิดเพลงคอแบบ เอาให้มันหูแตกไปเลย กับ stage ล่าสุดของมิกะในรายการ E-pop China จ้า ทุกคนบอกยังไงนะคะคุณพี่ขาเปิดเพลงเบาๆ แต่เอาให้หูแตกไปเลย เพลงดีมากเลยทุกคนค่ะน้ำตาลบอกเลยว่าใครได้ดูนะ ใครได้ฟังก็ตามจะต้องมีการแบบว่าเผลอโยกตามเบาๆแน่นอน หรือจะโยกตามแรงๆก็ได้ก็แล้วแต่อัธยาศัยเลยทุกคนจ๋าเพราะว่าเพลงเพราะมากจริงๆใน stage นี้ เดี๋ยวมาเมาส์มอยกันทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปโยกตาม stage ล่าสุดของมิกะกันจ้า มากันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่ารายการ E-pop China ทุกคนค่ะดูได้ง่าย ๆ เลยเป็นรายการของช่องโยคูและพี่ค่ะไม่มีช่องโยคูหนูไม่งอแงลูก YouTube ดูได้ใครมี YouTube หาทุกคนมีบุญบาปนะจ๊ะติดเครื่องมา ดูได้เลยทุกคนค่ะใน YouTube เลยก็พิมพ์ได้เลยว่า E-pop China แล้วมีซับไทยให้ด้วยแม้ว่าจะเป็นซับ AI แต่ดีกว่าไม่มีนะที่รักนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลยทุกคนจ๋ารายการนี้เนี่ยก็จะมีศิลปินทุกคนค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาเรียกเลยว่าเหล่าชื่อซึ่งแน่นอนหนึ่งในนั้นคือมิกะ มิกะจากวง INTO1 ของเราเนี่ยแหละทุกคนจ๋าก็เป็นหนึ่งในเหล่าชื่อเหมือนกัน ที่จะทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์ซึ่งวิธีการในการที่ศิลปินหรือว่าเหล่าชื่อเนี่ยจะได้ร่วมทีมกับโปรดิวเซอร์นั้น โอ้โห ทุกคนจ๋ากฎกติกาของรายการน่าติดตามมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปดูกัน และครั้งนี้เนี่ยเป็น stage ที่ 4 แล้วค่ะทุกคนค่ะบอกเลยว่าทุก stage นะมิกะทำออกมาได้หลากหลายสไตล์มากเลยไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่สไตล์เดียว บอกเลยว่า stage นี้โอ้โห ปังสุดๆหนึ่งเพลงนี้นั้น รวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Auto-Tune Easy Listening หรืออะไรต่างๆ มีแรปโอ้โห กลมกล่อมสนุกมากเลย ใครได้ฟังนะก็ต้องเผลอโยกตามแน่นอน หรือร้องเพลงเพราะแบบนี้เนี่ย แล้วก็เต้นเก่งแบบนี้เนี่ย เมนเต้นเมนเต้นแน่ๆบอกเลยสำหรับ stage นี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห หล่อระเบิดระเบ้อทุกคนจ๋าเสื้อคอเต่านั้น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสูทสีน้ำตาลครีมนั้น และการใส่แว่นดำนะฉันงงหมดเลยสรุปแล้วเนี่ย ฉันชอบผู้ชายใส่เสื้อคอเต่า หรือเป็นเพราะว่าฉันชอบผู้ชายใส่สูทก็ไม่ใช่ หรือเป็นเพราะว่าฉันชอบผู้ชายใส่แว่นดำก็ไม่ใช่ สรุปแล้วทุกคนค่ะ เป็นเพราะว่าโอ๊ยชอบมิก้านะจ๊ะอย่างนี้นี่เองทุกคนค่ะ ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผม perfect มากจริงๆ แล้วก็เครื่องประดับอย่าง Tiffany Co เนี่ย ก็ลงในแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองด้วยบอกเลยว่า โอ้โห ปังมากจริงๆ ทั้ง stage ทั้งผลงานที่ออกมาทั้งลุคครั้งนี้ ดีสุดๆ ทุกคนจ๋า แล้วบอกเลยว่านอกจากนี้เพลงดีขนาดนี้ตอนนี้กระแสใน QQ ดีมากเลยจริงๆ โอ้โห ใน QQ นี่คือบอกเลยว่ามิกะยืนหนึ่งมากเลยทุกคนจ๋า การจัดอันดับในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะ QQ เพลงไหนก็ตามที่มีนักร้องเป็นมิกะนะ โอ้โห ติดชาร์ตกันแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อน non-stop ไปเลย แล้วตอนนี้เนี่ยเพลงนี้มียอดคนฟังเยอะมากใน QQ ใครอยากฟังไปฟังใน QQ ได้หรือใน YouTube เราก็มี เพลงนี้ทุกคนจ๋ามิกะเขาบอกเลยนะว่าอยากให้ฟังแบบสบายๆเป็น feel เหมือนแบบว่าฟังตอนขับรถอย่างงี้ พรุ่งนี้ฉันขับเลยค่ะ เชียงใหม่พัทยา เชียงใหม่เสม็ดเชียงใหม่กรุงเทพ มันน้อยไปแก คือฟังเพลงให้ฉ่ำ ฉันจะขับเชียงใหม่ปัตตานี พรุ่งนี้ชาวใต้เจอกันนะจ๊ะ นะคะแกก็มิกะเขาบอกฉันเป็นคนเชื่อฟังนะเป็นคนใจอ่อนนะคะ ขนาดน้ำตาลเนี่ยยังชอบขนาดนี้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเว่ยป๋อเนี่ยแม่จีน ชาวเน็ตที่ประเทศจีนเขาว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์นี้เลย วันนี้เขาบอกเลยนะ แน่นอนที่สุดว่าคอมเมนต์ที่เยอะติดชาร์ตเลยทุกคนจ๋าติดชาร์ตพอๆกับเพลงของมิกะใน QQ เลย很好帅好帅很帅挺帅โอ้หล่อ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 เยอะมาก好好听好听很好听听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 听เพราะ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 มากเลยเนี่ยก็คือเยอะมากเลยนี่หรือไม่ว่าจะเป็น很喜欢宝贝这是舞台อ่ะชอบ stage นี้เนี่ย stage ในครั้งนี้ของมิกะมากเลยนะเขาบอกเลยว่ามันรู้สึกเหมือนแบบเปิดฟังแล้วเหมือนขับรถอยู่ริมชายหาดในวันหยุดอะไรแบบนี้เลย นั่งชิลๆทุกคนค่ะ ตากแดดประเทศไทยที่อุณหภูมิ 50 องศา แล้วฟังเพลงของมิกะโอ๊ยเพลินมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ feel นั้นต้องเป็นแบบแดดฮาวายอะไรอย่างงี้ แดดอ่อนๆอย่างงี้นะคุณพี่เนาะนี่คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่า好帅啊宝贝啊หล่อมากเลยนะที่รัก เขาบอกเลยว่า你的舞台越来越棒啦เวทีของคุณ stage ของคุณโชว์ของคุณนั้นเนี่ยนับวันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยปังทุกคนจ๋าต้องไปดูทุก stage แหละน้ำตาลบอกเลย นี่คนนี้บอกเลยนะว่าโอ้โหน้ำเสียงนี้นั้น อะไรเพราะขนาดนี้ไพเราะเพราะพริงหรือเกินอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่คะเขาบอกเลยว่าน้ำเสียงดีมากเลยจริงๆนะ好好听อะชอบมากเลยนะ ชอบในเนื้อเสียงในน้ำเสียงของมิกะมากเลยอุ้ยจังหวะ improvise การเอื้อนเอ่ยใด ๆ ของเพลงนี้นะ พอเหมาะพอเจาะดีมากเลยจริงๆ นี่เขาบอกเลยนะว่า你永远นะ คุณนะเซอร์ไพรส์ฉันนะมาโดยตลอดเลยนี่คือบอกเลยว่าทุกๆงานทุกๆเวทีทุกๆโชว์ของมิกะนะ คุณสามารถทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจได้ทุกครั้งเลยจริงๆ นี่คนนี้บอกเลยนะว่าโอ๊ หล่อเกินไปแล้วมิก้า太帅了吧โอ้ยหล่ออะไรขนาดนี้ก่อนหล่อสุดๆไปเลยเขาบอกเลยนะว่าแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะเป่าเป้ยอะคุณขับรถพาฉันไปดูวิวที่สวยงามนะ คุณพี่คะคุณพี่คะ คุณพี่ขับเองเลยค่ะนะคะโอ้ นี่เขาบอกเลยนะว่าฉันนะโอ้อยากจะแบบนั่งอยู่ข้างๆคนขับที่เป็นคุณ feel แบบฉันอยากจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของคุณนะมิกะเนเพื่อที่จะได้ฟังคุณร้องเพลง คุณพี่น้องงานเยอะเนาะถ้าคุณพี่อยากฟังเพลงเรียนเชิญที่ QQ Music ได้เลยค่ะนะจ๊ะ นะคะคนนี้บอกเลยว่าโอ้โห นี่นะฉันฟังเพลงแล้วนะ มันชิลสุดๆไปเลยอะมันให้ความรู้สึกแบบสบายมันชิลมากเลยนะฟังแล้วแบบมันเพลินอะเหมือนแบบเราสามารถที่จะปล่อยตัวปล่อยใจไปกับการฟังเพลงได้เลยแม้ว่าเราจะฟังเนื้อไม่ออกแกแต่เรา happy มากพูดตรงไปลองฟังดูนี่คนนี้บอกเลยนะว่าฉันนะชอบ stage นี้มากๆเลยนะเหมือนได้ดู Music Festival เลยอะตอนนี้คือบอกเลยว่ามิกะและทีมพร้อมที่จะขึ้นเวทีใหญ่ Music Festival แล้วได้เบอร์นั้นเลยทุกคนขาบอกเลยว่าให้ feel นั้นเลยจริงๆความ perfect ความพอดีความ อลังการในตัวที่มันแบบว่ากลมกล่อมเหลือเกินนะเหมาะมากเลยที่จะได้ขึ้นเวทีใหญ่ในงาน Music Festival จริงๆนี่คนนี้บอกเลยนะว่าโอ้โห แก เสียงของมิกะ เสียงของมิกะนี้น่ะเหมือนฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิคุณพี่อากาศเย็นที่แบบว่าเย็นสบายๆใบไม้เริ่มผลิบานดอกไม้กำลังบานสะพรั่งอะไรอย่างนี้แล้วก็นะเสียงของมิกะเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนว่านั่งอยู่ริมชายหาดที่ฮาวายมีดวงอาทิตย์ที่อบอุ่นอบอุ่นท่ามกลางลมเย็นๆนะ แบบนั้นเลยทุกคนจ๋านี่เลยเขาบอกเลยนะว่าอุ๊ยทันทีที่คุณขับรถนะจ๊ะรถก็เป็นสีชมพูทันทีเลย โพ3ขวบตลอดไปนะคะนี่คนนี้บอกเลยนะว่าโอ้โหเสียงของมิกะนะช่างแบบมีผลกระทบกับความรู้สึกลึกๆของคนฟังมากๆเลยนี่ก็คือแบบว่าโอ้โหเสียงของมิกะเนี่ยมันเข้าไปข้างในจิตใจมันเข้าถึงคนฟังได้จริงๆเลยคนนี้บอกว้าวโอ้ยว้าซาว้าว好开心的感觉อะความรู้สึกมันคือแบบความรู้สึกมีความสุขอะทุกคนค่ะเพราะว่าอะไรในการดูโชว์นี้นะมิกะนะการเต้นของเขาดีมากจังหวะการเต้นดีมากเมนเต้นคุณพี่นะคะอ๋อนี่คือบอกเลยว่าเฝ้ารอ stage เดี่ยวของมิกะรัวๆเลยจริงๆคือดีมากเลย เต้นดีแกเต้นดีเต้นเลิศเต้นน่ารัก มันกลมกล่อมอะคุณพี่ขาต้องไปดูจริงๆ นี่คนนี้บอกเลยนะว่าฟังแล้วนะ很舒服อะมันสบายอะทุกคนค่ะเขาบอกเลยว่าเหมือนขับรถอยู่บนถนน Route 66ต้องบอกกันก่อน เป็นถนน Route 66 ที่อเมริกา ที่แบบว่าถนนยาวๆ ท้องฟ้าสวยๆ วิวโล่งๆ ไม่ได้เป็น Route 66 ที่ RCA บ้านเรานะ ที่แบบ โอ้โห ฟังแล้วแบบตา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 อย่างเงี้ยเฮ้ยกมือเฮ้ what's up เงี้ยไม่ใช่นะพี่นี้เออหรือคนละ route กัน นี่บอกเลยว่าฟังแล้วนะ ให้ความรู้สึกเหมือนได้ดื่มน้ำอัดลมเลยอะค่ะทุกคน มันแบบมันสดชื่นนะคุณพี่เนาะ ให้ความรู้สึกนั้นเลยเหมือนได้ดื่มน้ำอัดลมแบบชื่นใจ ชอบมากเลยนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ชอบดูคุณแบบสนุกอยู่บนเวทีรู้เลยว่านี่คือสิ่งที่มิกะรัก การที่ได้สนุกเพลิดเพลินอยู่บนเวทีแล้วเราได้ดูนะ มันสัมผัสได้เลย นี่คนนี้บอกเลยนะว่ามิกะเนี่ยเป็นนักร้องที่มีความสร้างสรรค์ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆงานสร้างสรรค์ของเขา ก็มีเสน่ห์อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันจริง ดูแล้วเหมือนมีแรงดึงดูดให้เราแบบว่า จ้องตาไม่กระพริบเลยทุกคนขา มันเหมือนมันดึงเราเข้าไปในผลงานของเขาเลยจริง ๆ นี่คนนี้บอกเลยนะว่า ก่อนอ่านคอมเมนต์นี้จะต้องแบบ อ๋อ1 2 3 test ใหม่ test ใหม่1 2 3ขอเชิญชวน ให้คุณนั้นได้มาฟังเสียงของมิกะ ซึ่งนี่คือเสียงของพระเจ้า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 เป็น feel นั้นนะแกเขาบอกว่าฉันอยากจะเชิญชวนให้พวกคุณฟังเสียงของมิกะกัน ซึ่งนั่นก็คือเสียงของพระเจ้าอย่างเงี้ยมันเป็น feel นั้นนะคุณบีนะคะ โอ้ยคุณก็บอกเลยว่า stage นี้ห้ามพลาดแล้วก็รายการนี้ทุกคนจ๋ามิกะน่ารักมากเลยจริง ๆ เป็นเหล่าซือเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นต่างชาติ โอ้โห ทุกคนค่ะทั้งแบบการแย่งชิงโปรดิวเซอร์ที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังต่างๆนะโอ้โห ก็น่าดูสนุกมากเพราะโปรดิวเซอร์ก็อยากร่วมงานกับมิกะมากๆเลยทุกคนค่ะ เพราะว่าในด่านแรกเลยเนี่ย EP แรก ๆ เลยเนี่ยโปรดิวเซอร์จะต้องเลือกทีมจากการอ่านคำเปรยซึ่งไม่รู้ว่าคำเปรยนั้นเนี่ยเป็นของศิลปินท่านใด แล้วเวลาเขาสัมภาษณ์อะว่าเอออยากอยู่กับ ศิลปินคนไหนเหล่าชื่อคนไหนเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลากหลายโปรดิวเซอร์เลยนะ ก็ให้สัมภาษณ์ว่าอยากอยู่กับมิกา รายการนี้บอกเลยทุกคนค่ะว่าใครชอบแนวรายการเพลงนะ ต้องดูเลยเพราะว่าเป็นสไตล์ที่แหวกแปลกแนวมากๆกฎกติกาต่างๆนะ มีให้เราแบบลุ้นแล้วก็ได้สนุกด้วยตลอดตลอดทุกๆ EP เลยทุกคนค่ะแล้วก็ตอนนี้ล่าสุด stage ที่ 4 ปังสุดๆไปเลยรวมถึงของศิลปินท่านอื่นด้วย ต้องไปดูกันทุกคนจ๋าในโยคู่ในรายการ E-pop China วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า